สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูเครื่องเสียงของซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ข้างละ 24 ใบนะครับ เหมือนเป็นตู้แฝด เป็นตู้วอเทคนะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งฉากเวทีแสงสีเสียง อลังการ ฝั่งนี้ก็กำลังจับจองปูเสื่อปูสาดกันแล้ว นี่ อันนี้ก็มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว นี่มาจองเสื่อจองพื้นที่กันแล้ว ได้แล้วติแม่ ไหนเอามังได้เอามังได้ <laughs>
เปียกว่าหมอลัง
อย่าใกล้ตู้อะไรเด้อหัวใจวายเด้อ <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละตรงนั้นแหละ โอ้ มาแล้ว มาจองแล้ว นู่นนี่ <laughs> ดีครับ มักอะไรเตี่ย ไปเบิ้งอยู่ใส่มา ลูกโพ โดนบันไดแล้ว
บุญเดือน 3 น่ะ
บุญเดือน 3 สอดแจ้งบ่
สอดแจ้ง
สอดแจ้งจ่างป่าง
ไปเล่นส้มป่อยฉันก็ตามไป
โอ้ นำไปตลอดเลยบ่
ไปตลอดเลยจ้ะ
FC นะครับ FC ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ
เจ้าของเพิ่นก็รูปหล่อเด้อ
นี่ก็
ไปเบิดว่าซั่นว่า <laughs> อันนั้นยังบ่กลับบ้านเด้อน่ะ หือมาใหม่น่ะ
มาใหม่ ไปนอนแล้ว ไปนอนได้ตื่นนึง
<laughs>
ไปนอนได้ตื่นนึงแล้วค่ะ
โทรศัพท์มาแล้ว มันม่วน
ม่วนอะไร อันนั้นมาตั้งแต่ยังไม่เที่ยงนะครับ <laughs> มานั่งเฝ้าสาดแล้ว <laughs> อันนี้ก็มาจองพื้นที่กันแล้วนะ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ โอ้ ฝั่งนี้ก็มี อันนี้เขาชอบดูไกลๆนะครับ มี เดี๋ยวไปดู มีชื่อแปะไว้ด้วย <laughs> มีชื่อแปะไว้ด้วย <laughs> ร้านค้าเต็มนะวันนี้ โอ้โห สุดยอดจริง นี่อลังการงานสร้าง โอ้ฉากเขาอลังการจริงครับท่านผู้ชม นี่ขนาดยังไม่เปิดไฟนะยังไม่มีแสงสีเสียงนะ เห็นแค่นี้ก็อลังการละ เดี๋ยวพามาดู ตู้นะครับใช้ของ เสี่ยอ้วนวอเทคนะครับ เสียงกลางน่าจะเป็นอเมเจอร์มั้งเนี่ย กำลังเป็นชุดที่ หมอลำนิยมใช้กันนะครับ เห็นใช้หลายวงอะ เบสน่าจะ24ใบ ตอนเขาประกอบมาไม่ทันนะครับกลับไปกินข้าว โอ้นั่งเฝ้าเสื่อกันเลยทีเดียว นี่ครับ วอเทค เหมือนตู้แฝดอะ ดูครับตู้แฝดนะ อ๋อเป็นตู้แฝดนะครับ WT 212จำนวนเสียงกลางเดี๋ยวนับดูนะครับ มันจะมีเพิ่มขึ้นมาหรือยังไง1 2 3 4 5ข้างล่าง5แล้วนะครับ5กับ5 10ใบ11ใบตรงกลางน่าจะเพิ่มมาอีก เป็นเสียงอะไรเนาะนะ เสียงแหลมเหรอ เสียงกลาง11ใบนะครับ WT 212โอ้ทีมงานเขาเยอะนะครับท่านผู้ชม ฝั่งโน้นก็จะเป็นตู้มอนิเตอร์บนเวที อันนี้ก็รอ เอาฉากขึ้นนะครับ ที่เห็นเรียงๆเป็นจอ LED นะครับ โน่นฝั่งโน้นก็เอาสาดมาอีกแล้ว กำลังหาที่ปูแล้ว ได้เที่ยวยังเนี่ย อันนี้บ้านใดครับ
บ้านกุลิงจ้า
กุนหูลิง
จ้า
หัวสะพานบ่
หัวสะพานค่ะ จักนู่นนี่ก็รู้จักนะ
เอ้า โมโหงเลยเนาะ
จักหัวสะพานเนี่ย
ดูฉากอลังการนะท่านผู้ชม